อ่ะ กินกาแฟก่อนกินข้าวเสร็จกินกาแฟให้เรียบร้อย
ไปได้มันเสียเองเด้อบริษัทไปได้
เอออย่าบอกนะกินหลายซอกนะ จับเจือ
ตอกกระหาม ตอกกระหามไปโรงพยาบาล
<laughs> จะชงกาแฟให้ก่อน เออหามไปโรงพยาบาลเนาะ
แล
บ่ได้ห้ามไปเด้อ้
ว
เออบริหารไปเด้อคอยถ่ายคลิปอย่างเดียวได้
จับพาดใส่รถเลยไปส่งโรงพยาบาลไม่ได้ยาก
กินเอ็มร้อยต้องไปเข้าโอ้ย ไปกินจะกุมแล้วใด
เครื่องดื่มบริการ
มันเหือหายแล้ว
แต่หนูเอาเอ็มร้อย
ไม่บอก
แต่หนูเอาเอ็มร้อยด้วยกาแฟด้วยนม
จับพาดใส่
ไปหอโรงพยาบาลหมอ
ด้วยเอา
รถเลย
บอส หมอโรงพยาบาลคนป่วยมันสภาพเป็นควายหมอมัน
เอาหัวจิ้มลงดินพุ่นเลยเนาะ
เอาศพ มาทำไม
บัว
เป็นศพคนนี้เนี่ย
เอานี่
เอามาตัววันเลยแหละ
ใส่นมไม่เยอะแต่หนูชอบใส่นม
บอส เดี๋ยวไปส่งไปนั่นหรอกเพราะว่า ไก่ไปทางหัว
เอาของผู้ใด
ไปส่งรถ
ใครก็ตาย
เอา
เดี๋ยวกินเอ็มร้อย
ของเป็ดเหรอ
ตัดหญ้าใช่ไหม
เอาคือเมียตัวเขา
ยังไง
เอา
น้ำแข็ง
ก็มาใส่เนาะ
ใส่นมใส่นม
ใส่นมก่อน
ใส่นม
เปียกไปรถเนาะ
ใส่นมเยอะๆ
นะเอาใส่กินอีกนะ
บ่มีน้ำแข็งบ่
นั่นเดี๋ยวน้ำแข็งเนี่ยอุ้ยตามมือ
ปานไปเห็นกองน้ำเนาะ มีวัดเนาะแต่ละคนเนาะ
แต่ละคน มาใส่เพิ่มให้มัน กลมกล่อม น้ำ
เอาไปยังซักมันโอ้ยนมเลยหลายๆเลยเด้อ
ใส่ได้ นมหลายๆเอาพอบ่
อ๋อ
ซอกได้กินหลายเลยได้
ก็เขียนไว้
ซอกกับบ่ยาก
แต่หนูใส่ทั้งเอ็มร้อยสร้างอีทั้งสปอนเซอร์เอาไหม
คุณว่า คุณว่า
ยังล่ะ
งานนี้
ก็เขียนไว้10 บาทเลย
มอเตอร์ไซค์มีอยู่จับพาดใส่รถมอเตอร์ไซค์ไปเลย
ไม่ยัง
โรงพยาบาลกุสุมาน
ก็เอาแล้วไป
เอา
ล่อก็มีอยู่
ส่งด่วนเนาะ
พาไปเยอะเนาะเป็นเนาะ
ส่งด่วน ส่งด่วนเอาไปส่งกันละ
เมื่อกี้หัวตัว
เออพักเที่ยงนะคะ
เอาหัวถอยลงหัวพื้นมันเนาะ
หัวเขาไปไหนล่ะ
พักเที่ยงก่อน พักเที่ยง
จากสิรอดบ่รอดได้เพื่อสิฮอดโรงพยาบาลเนาะ
บรรยากาศดี
มันติดไฟแดงอีกเด้อ
บ่ายก็จะทำงานเต็มที่นะคะ
ติดไฟแดงอีกเนาะเพื่อสิฮอดโรงพยาบาลเนาะ
อันนี้ผู้ใดหิวก็มากินเพิ่มได้เด้อกินเลย กับข้าวเหลือเยอะอยู่นะคะพอดีอยากกินส้มตำก็ตำได้นะ
อิ่มแล้ว
ประดามพอดีไม่ได้ตำให้ไผกินเด้อปีนึงใน1 ถึง 2 ปีตำหนึ่งครก ไม่ได้ง่ายนะคะ เอาอย่างก็คอยไม่ได้เด้องานกับข้าวกับน้ำเนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบทำข้าว ชอบท่องเที่ยว บรรยากาศดีขนาดนั้นนี่ผู้ใดสิขึ้นมะพร้าว
บ่ได้ขึ้นได้
เอา
แต่หนูเนี่ย
แต่หนูสิขึ้นมะพร้าวบ่
โอ้ ถ้ากินก็เยอะ
พูดนะคะ
แม่งเลือดชาตินี่คือข้าว
นั่นน่ะบักพร้าวนะขึ้นรถนะแต่หนู
ขึ้นบ่ได้โอ้ย
บันไดเด้บันได9
อ้าว
เมตรก็มี
ผู้อยากกินนะคือมาขึ้นเอง
เดี๋ยวพี่ให้เดือนทุกกงไม้ให้เข้าเถอะ
ตกกกไม้แล้วบ่คุ้มแล้วเศร้าละซื้อกิโล
เอาละแซ่ หน่วยนี่
พวกตั้มใครจะได้พอได้เกาะเอา
บักเป็ดมัน บักเป็ดมันรับประกันมันติเอารถไปโรงพยาบาลหน่อยค่อยตกลงมา
ว่าไอ้เนาะมันพอโรงพยาบาลนะพอโรงพยาบาลนะ
ยามบ่ฮอดโรงพยาบาลมันยากเด้
เพื่อจะฮอดโรงพยาบาลก็ตายก่อนอยู่ไฟแดงนั่นแหล้ว
แม่น
มันติดไฟแดงแล้วไปบ่ได้
บ่ต้องไปดอกบ่ต้องกินดอกซั่น มันยาก
มันผ่าไฟแดงใครอยู่คันรถโรงพยาบาลคือได้ผ่าไฟแดงได้เลย
ปลูกกับข้าวพันเตี้ยไหม
ตาย
มะพร้าวพันเตี้ย
ใช่มันจังว่าอะไรปีมันจัง
มันเกิดเองน่ะนะมันเกิดเอง
นั่นเออ ว่าพันเตี้ยอยู่
เอามาให้ไหม
นี่บ่ปลูกรุ่นนี่บ่นะเตี้ยซ้ำนี่บ่
เออตำหนิมากตั้ง
นี่นี่ช่องนี้
ฮะ
กินอยู่
นี่นี่ช่องนี้
อยู่ไส
อยู่ภาคกลางคุณ
โลภาคกลางพุ่น
เราอยู่ไกลอยู่เด้
โอ้ย
ครับเพราะว่า มะพร้าวเตี้ยอัมพวา
เว้าจะอยู่ไกลเชีย มาเบ้านัวหัวมวนกันก่อน
อย่างสูงก็ช่องนี้เลย
ถ่ายคลิปก่อน
ตายเอาแดดมันบ่
ถ่ายคลิปนี่
เอ้าถ่ายก็ยากข่อยตัวเนาะคลิปข่อยเนาะ
เขาติดตามหาเนี่ยคนหนึ่งไปไหนคอยไว้เลย
โอ้ยเล่าก็เวียกเล่าเนาะ
เราดำหน้าอยู่อะไร
เราดำนาทะเลแล้วอยู่
คือบ่ไปซอยเหล้าไปเลย มีแต่แนวอยู่เนาะ
เพลงไม่มาตัวร้ายมาก็พอละ เป็ดไงตัวร้าย
ตัวตลกเนาะ
<laughs> ตัวตลก
หัวด้วยเป็ด
ตัวตลกมากกันล่าเริงแล้วเนาะ
แม่น อย่าไปคิดอะไรเยอะ ชีวิตเรามีแค่นี้ แม่นอยู่ตอนนี้ จักหน่อยจะเฮ็ดจักโมงอยู่ยามนี้
บ่ายโมงเองบ่ายโมงสิบนาที
บ่ายโมงเองเหรอ เราทำงานแค่3
ไปนอน
ชั่วโมงเองเหรอเนี่ย นอกนั้นเราก็พักกินบอกพักเบ้า
อยากได้คลิปเนี่ยมันสิยากนะเป็ด เขาเฮ็ดเอา เฮ็ดแบบเล่นละครแล้วอย่างเอานี่
นุ่ งสูงให้คือพี่บ้านนี่ยางเนาะ
แบบเล่นละครแล้วอย่างไปนี่แบบนั้นแบบนี้เลย
แล้วก็ให้มาดามแล้วถ่ายรูปไปบ่เนี่ย
อีหยังเล่นละคร
คล้ายคล้ายเล่นกับละครแล้วอย่างนะ
เจ้าน่ะเล่นละคร
เล่นละครเลย
เล่นละครกับเมียเจ้าหั่นแหละ
ก็ได้เลยหัน
<laughs>
เจ้าก็ใส่ส่งขาดดากวะเนี่ย
เฮ็ดตัวตลกในจังไรก็ได้ล่ะ
ก็ให้มาดามถ่ายลงบ่เนี่ย
แมนไปแม่ไปชวนเมียเจ้าแม่
แบบ แบบวัน
เมียเจ้าก็เคี่ยวหมากให้
เดี๋ยวมีค่าตัวด้วย
พ่นเลือดออกมาว้าว้า
เอาไหมล่ะ
ได้ยินบ่
เจ้าไปรถ
แบบบักทักอันขึ้นล้อมันนั่นล่ะกินต้มแซ่บหน้ามันน่ะ ได้เลย
บ่ได้ตอนนั้นบ่คัก
เออ
บ่คักเนาะเอาไหม ตั้งแต่หนูกับเมียลาว
แต่หนูกับเมียเนี่ย
เออ
ไอ้หนูเนี่ยใส่ทรงขาดดาก
บัดนี้
เมียก็หักออกเลือด
เฮาก็ไปถ่ายคลิปบัด เฮ็ดคอนเทนต์
เอาเมียคือหาเมียคือใส่ล้อหักออกเลือดนะ
โอ้ กาแฟแซ่บแซ่บแม่แต่หนู
มันคนสิกินได้กินหลังแล้วกินหลัง
เอาอยู่บ่
เรานอกไปไปเฮ็ดหมอมเรา
แล้ว กินนอกเลย
เดี๋ยวเรานักมาเฮาสิยากเศร้าเศร้า
ไม่ใช่มากินเองมันหมดมัน
กินซ้ำนี่พอแล้ว
บ่ยากดอกรถมี
เฮ็ดเวียกกัน
กินแค่นี้พอ
อยู่จังวะ
ยากก็
รถมีอยู่ผ่าใส่รถไปคือมันน่าสิยั่ว
บ่แล้ว
เอาหัวดอยลงมือ
เอาไปหอดไปหอดลงมาเอาคนไปไหนวะ
สายลัดไปบ้านนี่บ่ให้มันหล่น
ตำรวจที่ลัดขวางทางแล้ว ถึงละทั้งด้านเลยว่า
เก็บหมอมอยก่อนกินกาแฟ
ลัดหาสแตกยังว่าฝ่าส่งคนไข้คนป่วยได้นี่
ให้เรียบร้อย
ด่าตำรวจพร้อมเลย ไม่เห็นว่าตาแตกนี่
อะไร
เฮีย
ไอ้เอ้ยเฮียซื้อเจ้าของดู ใครบอกว่า
โมเมนต์รถโรงพยาบาลเนี่ยส่งโดนไปพาไปเลยเนี่ย โอ้ย บุรีข้างเขาพิษอีก
อันนี้ผอมลง1 กิโลได้นี่
ดีตัวมันลง
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
เออคือลงหละ
ดีแล้วมันลงใครก็หรือจะได้คือโอ่งเนี่ยว่าซั่น
น้ำหนักมันลดเนาะ
ยาง ยางอยู่ที่มัน
นั่นแหละ
ถ้าเขากินดีๆนี่ น้ำหนักมันขึ้น
อยากได้น้ำหนักหลายๆฮะบอกกินหมูมันหมู
เจ้าหน่อยมันเปรี้ยววะเนี่ย
ย่า
เปรี้ยวเนี่ย
ให้เขาจับแม่มาเบิ้ง เจ้าวาย
เออ
บ่ได้เลย
ไอ้
สภาพมา
มันจะพามากินกระดูกเลย
ตาก็ลู
ไม่อยากให้มันกินไปไหนหรอกกินแล้วมันเต็มเบิด
เอานะมันบ่ได้
เคยได้ลูกมันอยู่ประมาณ
บอลแล้วเห็นมันเรียบร้อย
โอ้ ก็เลี้ยวแล้ว
อีตัวลูกมัน
มันก็เลี้ยวแล้วมัน
บัดบ่ให้ไปอันเอาไปบัดเลี้ยงเต็มบ้านนี่บ้านนี่
บ่ไหวอีกเนาะ
งานก็เลยว่า
มาตะคอนหกตัวเบ็ด
บ่
เอามายังมานำ
เขาต้องเข้าใจว่าแถวบ้านเฮาเวลาเขาเลี้ยงนะ
มาจะจ้อยก็
เขาไม่ได้สนใจแม่นบ่ล่ะแต่ตามมีตามเกิดอีตัวมัน
หกตัว
แต่มันออกลูกมาแล้วก็ไปแพงลูกมันอีกต้องดูแลอีก
หมาพันธุ์นี้มันต้องดูแลนะ
มันอยู่ในแอร์บ่ได้มาเนี่ยแหละ
เพราะว่า ผมเขาหยังเขาจังซี่นะ ปิดหน้าปิดตาโอ้เห็นหลายโตแล้วแถวบ้านเฮาเลี้ยงแบบทิมๆปะ
เออ
ทิมแล้ว
เออหมาบ้านเราโอเคอยู่ขนมันไม่มีแต่นี่ขนมีต้องตัดต้องหยังขนาดนี้รักษายังได้สำนีนะ บ่รักษาสิซ้ำได้ คุณพากันนอนแล้วบัดนี้ปวดนะแห้ง
อิ่มเลยเนาะ
พากันนอนแล้วบัดนี้ โซเลกันค่ะ แต่ละมือ แซ่บหลาย
นิ่งเป็นหลับเลย
เนาะ
นิ่งเป็นหลับขยับไปกิน
แต่หนูนี่นิ่งทุบรักมันบ่ งานข่อยสิบ่แล้วเด้อยายรัก
นี่ระบบมันนี่เว้ย นี่ระบบ
ไปแล้ว
โอ้
สั้นมาแล้ว
บ่อ้วนเนาะมันเนาะหุ่นสมันบ่มาเนี่ย
บ่อ้วน นี่แต่ก็มันตัวน้อยนึง
แต่เก่าก็ต้องลืมอยู่เนี่ยมึง
เอาไปมาไปกินหลายอ้วนจ้อย ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆโอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ